ลองนึกภาพตามนะครับว่าเรากำลังขับรถอยู่บนถนน แล้วหันไปมองรถคันข้างๆ แต่ว่าไม่มีคนขับ ไม่มีใครอยู่หลังพวงมาลัยเลย นี่ไม่ใช่หนังไซไฟแล้วนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น และ Tesla ก็คือคนที่กำลังผลักดันการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันแบบเต็มๆเลย นี่ไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ นะครับ แต่มันคือคำประกาศจากปากของ CEO Tesla เองเลย ซึ่งคำพูดนี้มันบอกเป้าหมายที่ชัดเจนมาก แล้วก็สร้างคำถามขึ้นมาทันทีเลยว่า เฮ้ย เขาจะทำได้จริงเหรอ ก่อนจะไปไกลกว่านี้เนี่ย เรามาทำความเข้าใจตรงกันก่อน ว่าคำว่ารถยนต์ไร้คนขับที่พูดกันเนี่ย มันหมายถึงอะไรกันแน่ตามกฎหมาย คือพูดง่ายๆเลย มันคือรถที่ระบบคอมพิวเตอร์ของมันเนี่ย สามารถขับเคลื่อน ตัดสินใจทำทุกอย่างแทนคนขับได้แบบ 100%โดยที่ไม่ต้องมีมนุษย์เข้าไปยุ่งเลย สำหรับวันนี้เราจะเริ่มกันที่ปรากฏการณ์ในเมืองออสตินครับ จากนั้นไปดูกันต่อว่า ใครกันแน่ที่คุมกฎเรื่องนี้ แล้วก็จะขยายภาพไปดูแผนการใหญ่ระดับประเทศของ Tesla มองผลกระทบของการปฏิวัติ Robotaxi และปิดท้ายด้วยการดูว่า เออ แล้วอุปสรรคที่ยังขวางทางอยู่มันคืออะไรกันบ้าง โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย เมืองออสติน ทำไมต้องเป็นเมืองนี้ ทำไมเมืองนี้ถึงกลายเป็นเหมือนกับสนามทดลองสำคัญของเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกชิ้นนี้ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ และนี่คือตัวเลขครับ 500 คัน Tesla ตั้งเป้าว่าภายในสิ้นปีนี้จะมี Robotaxi วิ่งให้บริการในออสตินถึง 500 คัน ซึ่งนี่ไม่ใช่การทดลองเล่น ๆ นะครับ แต่มันคือการปูพรมที่แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเอาจริงแค่ไหน แล้วที่มันน่าตื่นเต้นกว่านั้นอีกก็คือความเร็วของมันครับ เพราะมีข่าวล่าสุดออกแล้วว่าแค่ภายในเดือนธันวาคมนี้จำนวนรถอาจจะเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัวเลยด้วยซ้ำ โอ้โห ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากจริงครับ ภาพรวมโครงการที่ออสตินก็คือ ตอนแรกเนี่ยเขาเริ่มแบบมีคนนั่งไปด้วย เพื่อคอยดูแลความปลอดภัยก่อนครับ แล้วเป้าหมายสูงสุดก็คือการค่อยๆ เอาคนออก แล้วให้รถมันวิ่งเองเต็มรูปแบบในพื้นที่ที่กำหนดขอบเขตไว้ หรือที่เรียกว่า geofence คือจำกัดพื้นที่วิ่งในช่วงแรก ๆ ก่อนนั่นเอง แต่แน่นอนว่ามันก็มีความท้าทายอยู่โดยเฉพาะเรื่องการหาที่ชาร์จไฟให้พอ แล้วก็เรื่องที่ควบคุมไม่ได้อย่างดินฟ้าอากาศครับ พอเห็นรถวิ่งเองได้เนี่ยคำถามแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวเลยก็คือ แล้วใครคุมล่ะ ใครดูแลเรื่องความปลอดภัย ใครออกกฎ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้บอกเลยว่าซับซ้อนกว่าที่เราคิดครับ นี่น่าจะเป็นคำถามที่หลายคนอยากรู้ที่สุด โดยเฉพาะคนในพื้นที่ ว่าแล้วตัวเมืองออสตินเองเนี่ย มีอำนาจเข้าไปจัดการหรือควบคุมเทคโนโลยีนี้ได้มากน้อยแค่ไหน และคำตอบก็คือ ไม่ได้ครับ ไม่ได้เลย เอ้า แล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ ที่บอกว่าไม่ได้ก็เพราะแบบนี้ครับ คืออำนาจของรัฐเท็กซัสเนี่ยมันใหญ่กว่ากฎของเมือง ในกรณีนี้กฎหมายของรัฐเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าอำนาจในการอนุญาตออกกฎกำหนดมาตรฐานทั้งหมด อยู่ที่ระดับรัฐเท่านั้น ทางเมืองทำได้แค่ร่วมมือหรือรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งการที่อำนาจถูกรวมไว้ที่เดียวนี้แหละครับ ที่มันเป็นการเปิดทางให้เทคโนโลยีแบบนี้ขยายตัวได้ง่ายขึ้น และมันก็นำเราไปสู่ภาพที่ใหญ่กว่าแค่เท็กซัส ทีนี้แหละครับ เราจะขยับภาพออกมาดูกัน เพราะว่าออสตินเนี่ยเป็นแค่จุดเริ่มต้นของแผนการที่ใหญ่กว่านั้นมาก ในระดับประเทศเลย จะเห็นเลยว่าแต่ละเมืองที่เลือกมาเนี่ยไม่ใช่การสุ่มเลยนะครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่ อย่างกลุ่มแรกลาสเวกัสกับฟีนิกซ์ พวกนี้คือกฎหมายเปิดทางให้เต็มที่อยู่แล้ว ส่วนเมืองอย่างดัลลัสกับฮิวสตันก็เป็นเมืองใหญ่ ถนนหนทางซับซ้อน เหมาะกับการทดสอบระบบในสเกลที่ใหญ่ขึ้น และสุดท้ายอย่างไมอามี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความต้องการใช้บริการสูงมาก ทุกที่มีจุดแข็งของตัวเองหมดเลย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันสำคัญยังไง ทำไมเราถึงต้องจับตามอง ก็เพราะว่าเบื้องหลังมันคือเม็ดเงินมหาศาล และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของสังคมเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพว่าสเกลมันใหญ่แค่ไหน เรามาไล่ดูตัวเลขกันดีกว่าครับ เริ่มจากที่ออสติน เป้าหมายคือ 500 คัน จาก 500 พอขยับไปที่ศูนย์กลางเทคโนโลยีอย่างเบย์แอเรียในแคลิฟอร์เนีย ตัวเลขกระโดดขึ้นเป็นเท่าตัวเลยครับ 1,000 คัน จะเห็นว่าสเกลมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว และนี่คือเค้กก้อนใหญ่ที่ทุกคนอยากได้ครับ100,000 ล้านดอลลาร์ นี่คือมูลค่าตลาดเรียกรถในอเมริกาต่อปี ที่ Tesla กำลังจะลงมาแย่งส่วนแบ่งด้วยเทคโนโลยีไร้คนขับของพวกเขานั่นเองครับ นี่คือการเปลี่ยนเกมทางเศรษฐกิจเลยนะฮะ Tesla กำลังจะเปลี่ยนตัวเองจากบริษัทขายรถ ไปเป็นบริษัทให้บริการการเดินทาง ซึ่งถ้าทำสำเร็จเนี่ย ต้นทุนการให้บริการจะถูกกว่าแบบเดิมๆ ที่ใช้คนขับถึง 50-70%เลยทีเดียว แล้วพอค่าบริการมันถูกลงมากๆ พฤติกรรมคนก็จะเปลี่ยนไป อาจจะมีคนจำนวนมากที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมีรถส่วนตัวแล้วก็ได้ เรียก Robotaxi เอาก็ได้ และแน่นอน ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดที่ตามมาก็คือ แล้วคนขับรถมืออาชีพกว่า 3.5 ล้านคนล่ะ อนาคตของพวกเขาจะเป็นยังไง ถึงแม้ว่าภาพอนาคตจะดูน่าตื่นเต้นนะครับ แต่ต้องบอกว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้ง่าย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเลย เรามาดูกันครับว่าความท้าทายหลักๆ ที่ยังต้องฝ่าไปให้ได้ มีอะไรบ้าง นี่คือด่านโหด 4 ด่านเลยครับ 1 คือเรื่องกฎหมายที่มันยังซับซ้อน เมืองนึงว่าดี อีกรัฐอาจจะบอกว่าไม่ได้ 2 คือการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันปลอดภัยจริง ๆ 3 คือการเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งที่ชาร์จ ทั้งศูนย์ซ่อม ให้มันรองรับรถจำนวนมหาศาลได้ และด่านสุดท้ายที่อาจจะยากที่สุด คือใจคนครับ คือการสร้างความไว้วางใจให้สังคมยอมรับเทคโนโลยีนี้ สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันต่อนะครับว่า อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของเทคโนโลยีนี้เนี่ย มันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวรถ หรือตัว AI ที่ต้องพัฒนาอีกต่อไปแล้ว แต่อาจจะอยู่ที่ตัวเราเองที่ต้องปรับทั้งกฎระเบียบ ความเชื่อมั่นและความพร้อมที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้หรือเปล่า